ทำอะไรกันอะ มาหานี่เหรออ๋อ
มันล้ม
เขาเรียกมันอะไรแม่
ถ้ามันอยู่ค้างมันจะเป็น
สวยมากเลยอะ
ชุดใหม่ ชุดก่อนหล่นทิ้งหมดแล้ว นี่แม่ลูกนี้ลูกใหญ่
โอ้อันนี้ขนาดยังไม่แก่นะเนี่ย สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็อยู่กับน้องแนนอีกแล้วนะคะตอนนี้ก็นะคะก็กำลังอยู่หลังบ้านนะคะ ตอนนี้เกือบ5 โมงเย็นแล้วนะคะแล้วก็นิวตันก็ยังนอนเปลอยู่เลยนะคะยังหลับอยู่ นี่ ก็เดี๋ยวน้องแนนนะคะจะพาไปดูข้างล่างนะคะ หลังบ้านเพราะว่ารอบที่แล้วไม่ได้พาลงมานะคะเพราะว่านิวตันงอแงนะคะตอนนี้ก็พาลงมาดูข้างล่างนะคะให้เห็นกันชัดๆกันเลยว่าเกิดอะไรขึ้นในสวนแม่นะคะเดี๋ยวน้องแนนหมุนให้ดูค่ะ
ไปเก็บลูกมัน
นี่แม่ไปเก็บมา มะละกอแม่ ตอนนี้แม่เก็บไว้
นี่ก็กล้วยก็ล้ม
<laughs> ล้มทุกอย่างเลย
กล้วยก็ล้มหมดทุกอย่าง
นี่แม่
เอาแมนอีกลูกนึงได้ เอา สองลูก
กล้วยก็ล้มได้มา5 หวี แล้วก็มะละกอ นี่สวนแม่ตอนนี้คือเละหมดแล้วนะคะ <laughs> เพราะว่าฝนตกแล้วต้นมะละกอมันก็ล้มตายหมดเลย รากมันเน่าหมด ล้มหมด ล้มไปโอ้เกือบ10 กว่าต้นแล้วมั้ง
ต้นนะ20 กว่าต้นแล้ว
คือต้นที่ยังเหลืออยู่ก็สภาพก็คือไม่ได้แล้วนะคะก็จะเป็นยอดจะเป็นแบบนี้หมดเลยนะคะ ก็ยังมีลูกอยู่บ้างนะคะแต่ก็มันไม่สมบูรณ์แล้วนะคะมันอาจจะสุกเพราะว่าแบบต้นมันจะตายแล้วหรือเปล่านะคะ บางลูกก็ร่วงลงมาอะไรเงี้ยค่ะ แต่ข้างบนก็ยังโอเคอยู่แต่ลูกมันไม่น่ากินนะคะแต่นี่นะคะก็ ใกล้ตายหมดแล้วนะคะเดี๋ยวจะพาไปหาแม่ว่าแม่กำลังรื้ออะไรอยู่
มาดูนี่ดิงานมัน
พี่นัทก็มาวุ่นวายด้วยนะคะไม่ได้มาช่วยนะมาวุ่นวายเฉยๆนี่ ทำอะไรกันอะ มาหานี่เหรออ๋อ
เก็บมัน
เดี๋ยวพาไปดู
มันล้ม
อ๋อ
ลูกมันจะอยู่ใต้ดินเนี่ยลูกมันอะอยู่ตรงเนี้ย แต่เนี่ยคือมันออกตรงกลางต้นมันไง
มันล้ม
เขาเรียกมันอะไรแม่
ถ้ามันอยู่ค้างมันจะเป็นอันนี้ไงมันจะเป็นลูกเยอะอันนี้มันล้มแล้ว
เขาเรียกว่ามันอะไรแม่
ลูกมันลูกเห็ด
แต่ถ้าบ้านหนูเขาจะไม่กินอันนี้ไงเขาจะกินที่มันอยู่ในดินน่ะ
อยู่ดินก็มีนี่ไง
ในบ้านหนูเขาจะกินในดินอันนี้เขาจะกินไม่เป็นกัน
กินได้เหมือนกันแหละ
เหมือนกันใช่ไหมโอ้ไม่โฟกัส
แต่ว่าต้องเอาลูกใหญ่ๆมันนะลูกเล็กๆมันก็จะมีแบบแต่เปลือกอะมันก็ต้องปอกเปลือกมันออกนะเปลือกมันหนา
อันนี้ลูกมัน
อ๋อมันจะอร่อยใช่ไหม
ๆใช่มันก็เหนียวๆมันเหนียวๆมันๆเหมือนกันนะลื่นๆอ่ะ
เออเหนียวมันจะเหนียว
อ๋อถ้า
มันอยู่ค้างเนี่ยค้างมันล้มเนี่ยเห็นไหมค้างมันล้ม
เสียดาย
นี่ในโคนมันอะโคนมันจะปีหัว
เนี่ยตอนนั้นพี่มาปลูกกับแม่ไว้อะ
หัวมันก็หัวใหญ่ๆเลยนะ พี่นัทมาปลูกไว้กับแม่
อันนี้โคนมันเนี่ยเห็นไหม นี่โคนมัน
ถ้าขุดมันก็ได้ไอ้นี่เลยใช่ไหมแม่
เออ โคนมันก็มีหัว ล้ม นี่ไงนี่ไง
มันไวทีเดียว
อันนี้มันมีหัวมันอ่ะ
โอ้ ดินมันตุ่มขึ้นมาแสดงว่ามันใหญ่แน่เลย
เนี่ยอันนี้หัวมัน ฝังลึกมากอันเนี้ย
ที่เราตัดได้นะแม่ ตัดทิ้งไปเลยอะให้มันออกมาใหม่
ตัดเลยเหรอ
ถ้าตัดแล้วไอ้
อันนั้นมันมีลูกมันด้วย
ไม่อันเนี้ย ตัดทิ้งได้นะ
มันกำลังเป็นลูกเยอะเลย
ลูกมันเยอะอันนี้ก็ยังเก็บไว้กินได้อยู่ลูกเล็กอยู่
เนี่ย เออ เนี่ยลูกเยอะ แม่เก็บไปแล้วตรงเนี้ย
อ๋อเป็นลูกเล็กๆอยู่เก็บไว้
แต่มันต้องเป็นลูกใหญ่ๆนะลูกเล็กมันก็
อันนี้แม่เก็บไว้ก่อนเอาไว้กินรอบหน้า
กินมันก็กินไม่เป็นอ่ะ
เนี่ยแม่มันหางแม่มาหางมาเปีย
บ้านหนูจะเรียกว่ากล้วย
แม่หางไปเลาะไปนั่นน่ะ แม่หางนะ
ตอนนี้สวนแม่เละหมดแล้วแม่ไม่ได้ปลูกอะไรเพิ่ม
เนี่ยพริกกระเหลืองตายหมดเลยเนี่ยพริกเหลืองตายหมดเลย
อ๋อฝนตกลงมาหนัก ตำลึงแม่ก็หมดแล้วนะคะ แม่ไม่ได้ปลูกเพิ่ม ช่วงนี้เลี้ยงหลานหลานก็ป่วยด้วยแม่ก็เลยไม่ค่อยได้ทำอะไร
ดูพริกสิ
ต้นพริกแม่
ไม่ดูมะนาวเห็นมะนาว
โอ้นี่ไงพริกก็ยังออกลูกอยู่เราก็มีพอกินตลอดแหละ
มัน
พริกอ่ะ แม่ปลูกทิ้งไว้ตลอด
นั่นน่ะมันเหี่ยวมันเหี่ยวฝนตายหมดแล้วเนี่ย
อ๋อมันเหี่ยวจริงด้วยมี3ต้น
นี่ไกลเคลียร์ มันเหี่ยวฝน มันแช่
ก็ยังออกลูกอยู่
ฝนมันแช่
นี่ต้นมะนาวแม่นะคะตอนนี้เราไม่ต้องซื้อมะนาวกินแล้วนะคะต้นมะนาวแม่
มะนาวเยอะเนี่ยเห็นไหม
เยอะมาก
มะนาวเยอะ
ลูกใหญ่มากเลย
นี่ชุดใหม่ ชุดก่อนหล่นทิ้งหมดละ โอ้เนี่ยลูกนี้ลูกใหญ่เลยเนี่ย
นี่ โอ้ใหญ่มากแต่น้ำมันยังไม่เป็นน้ำดีอยู่
มะนาวไร้เม็ดนะเนี่ยมะนาวไร้เม็ดไม่มีเม็ด
ยังไม่เป็นน้ำดีอยู่มันลูกใหญ่มากมะนาวที่นี่
นี่มันเป็นชุดสองชุดแรกมันหมดไปหมดแล้ว
ลูกดีนะ อันนี้ขนาดยังไม่แก่นะเนี่ยลูกใหญ่มาก นี่ข้างบนนะคะ
นี่เมื่อเช้านี่เก็บบวบ
แม่ไปเก็บบวบมา
เมื่อเช้านี่เก็บบวบ
เก็บแล้วมันก็ออกเรื่อยๆแม่เนาะ
ต้องเก็บออกเรื่อยๆเก็บอยู่กระมังตั้งเยอะเนี่ยไม่ได้กินเลย
ออกเยอะบวบเล็กนะคะไม่ใช่บวบใหญ่
นี่บวบเล็กนี่ดอกมัน
แบบนี้จิ้มน้ำพริกแล้วมันอร่อยมันหอม
นี่ เนี่ยลายไปช่องเนี่ยเห็น
โอ้นี่อ๋อเป็นพวงๆเลย
เป็นพวง
นี่เป็นพวงๆเลย
ไหนกระมังเอามาสิ ย่า
แต่ก็เสียดายมะละกอแม่มากเลยนี่ <laughs> หัวแหลมๆหมดเลยอะทุกต้น ไม่มีใบแล้วมีแต่หัวแหลมๆหมดเลย
อันนี้เล็กมันก็กินได้แหละ
โอ้ล้มเยอะเลยนะ
เนี่ยลูกนี้ก็ นี่ก็เหี่ยว
นี่ล้มตายเสียดายมากเลย นะล้มเน่าหมดเลย
ฝนมันตรงนี้มันเป็นที่รับน้ำไง
โอ้พริกต้นนี้
รอบที่แล้วว่าจะพาลงมาดูก็ไม่ได้ดูนิวตันงอแง
ดูสิพริกต้นนี้กำลังเป็นลูกเหี่ยวหมดเลย
ต้นตายแล้วเนี่ย
เนี่ยลูกเยอะเลยเนี่ยเห็นไหม
ใบเหลืองเลย เสียดาย
ลูกเยอะเลย
โอ้ยมะละกอจะบอกว่ามะละกอสุกคาต้นเยอะมาก สุกเน่า บางลูกมันไม่น่าขายลูกเล็กเนี่ยแม่ก็เลยไม่ได้เก็บขายแต่นิวตันก็กินอยู่แต่ถ้าแบบมันเป็นแบบนี้แล้วมันไม่น่ากินแล้วเนาะ
อันนี้กินไม่ได้แล้ว
มัน
มันเหมือนมันเหี่ยวแล้วก็มันก็เหลืองไป เหลืองแล้วก็เน่าไปเลย
อันนี้ก็เพิ่งล้มเมื่อกี้นี่เอง ต้นนี้เพิ่งล้มเอง โอ้เมื่อกี้เนี่ย แม่ปลูกใบกะเพราไว้เยอะมากแล้วก็มีนี่ เดี๋ยวน้องแนนจะพาไปดูฝั่งโน้นนะคะ พี่ชายกำลังตัดหญ้าอยู่ ที่จริงข้างในนี่ก็มีหน่อไม้นะคะแต่ก็เราไม่กล้าเข้าไป นี่มันก็มีหน่อไม้แหละ อันนี้กระเจี๊ยบนะคะตายหมดแล้วน้องแนนจะบอกว่ากระเจี๊ยบนี่มันไม่ค่อยออกลูกอ่ะไม่เห็นมันออกลูกเลยออกแค่นิดเดียว
นี่ไงลูกมัน
มันออกแค่นิดเดียว
หนึ่งสองลูก
มีลูกน้อยมาก
นู่นน่ะลูกใหญ่อ่ะแนนข้างในนั่น
แต่เราต้องปล่อยไว้อย่างเงี้ยแหละปล่อยให้มันออกลูกแล้วค่อยเก็บเอา
มันออกลูกแล้วให้มันร่วง เนี่ยกำลังแดงๆเลยนะแนน
ใช่นี่นะคะคือต้นมันสูงมากแล้วน้องแนนกินคนเดียวก็ไม่ทัน ไม่มีใครอยู่ ไปอยู่ นี่ นิวตันนอนอยู่ <laughs> นี่ต้นกระเจี๊ยบน้องแนนนะคะก็ออกลูกแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็คือจะ ตั้งใจไว้ว่าที่แรกน้องแนนตั้งใจไว้ว่าจะเก็บกระเจี๊ยบแล้วก็ผัดไปให้แบบ พี่พม่าที่น้องแนนรู้จักนะคะ ว่าจะผัดไปฝากเขานะคะเพราะว่าเขาทำงานอยู่ที่นี่แล้วเขาไม่มีญาติอยู่แถวนี้เวลาที่แบบอยากกินอะไรอย่างเงี้ยก็พี่น้องเขาแบบส่งมาให้อะไรเงี้ยน้องแนนก็เลยว่าจะเอาไปฝากเขานะคะ ว่าเราก็ทำอาหารพอได้เนาะก็ว่าจะไปฝากเขาเขาอยากกินผัดกระเจี๊ยบเขาบอกว่าอยากกินผัดกระเจี๊ยบแต่ถ้าส่งมากินไม่ได้เพราะมันหลายวันใช่ไหมล่ะ เพราะเขาส่งไปรษณีย์มา <laughs> ผัดหมู
ต้องถ่ายตัวเอง
นี่ไงก็ถ่ายพี่ไง
ถ่ายตัวเองสิ
ถ่ายพี่บี้นี่เห็นไหม ทำกันอยู่ พี่บีมาตัดแล้วก็นี่ก็เคลียร์เอา กองไว้ เพื่อที่ถ้ามันแห้งแล้วมันจะได้เผาง่ายนะคะ ไม่ต้องถ่ายนู่นหรอก ถ่ายสามีนี่แหละโอ้สามีใครวะรอจัง ขยันจริงใช่ไหมเนี่ย
เกี่ยวแม่ จะทางป่าตะไคร้ไม่ได้หางสักที
เฮ้ยมันมีจอกแหนมากับน้ำด้วยนะ
ฮะ
จอกแหนเนี่ย
อันนี้มันไม่ได้ตั้งใจจะสุกหรอกมันอันนี้เฉยๆ สวยมากเลยอ่ะ กล้องสวยมากเลยนะ กล้องชัดมากเลยอ่ะ กล้องแบบมันสดอ่ะมันแล้วนะคะก็หลังจากที่รอบที่แล้วน้องแนนว่าจะพา มาชมด้วยแหละแล้วก็นิวตันงอแงไงก็เลยไม่ได้ลงมาเนาะ เป็นไงเหนื่อยไหม
เหนื่อย
<laughs> ไปทำอะไรมา
ไปตัดหญ้ามา
ทำไมหอบจัง <laughs> พี่แนนไปตัดหญ้ามา
ป่ะเดินไปดูหน้าบ้านไหมนู่นน่ะ เดินทะลุไปนี่เลย
ไม่ได้ไม่ได้ลูก
เดินทะลุไปนี่เลยโอ้
โอ้ล่วงอีกแล้วลูกนึงเก็บเก็บเก็บป้า
ไหน เรื่อง
ล่วง
ไหน
ล่วง โอ้เสียดายเอาไปเก็บให้แม่ไป ล่วงอีกแล้วลูกนึง
สวยๆเลยเนาะ
ใช่เสียดายเนาะ
ไม่ได้
เยอะเลยอะ ไปที่จริงก็อยากไปหน้าบ้านอยู่แต่ไปไม่ได้ลูกอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเขาตื่นแล้วเขาจะตกลงมา ไปเดี๋ยวเรา ไป ลาก่อนเนาะ ก็นะคะสำหรับวันนี้นะคะฝากคลิปแบบอยู่บ้านไปก่อนนะคะชมหลังบ้านนะคะสวนแม่นะคะตอนนี้ก็เสียหายหนักมากนะคะเนื่องจากว่าฝนตก ติดต่อกันหลายวันด้วยสำหรับคลิปนี้ก็น้องแนนขอตัวลาก่อนเนาะ มีอะไรฝากไหมจ๊ะ
ไม่มี
<laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ